เท่าไหร่8 7ไหน
skill อะ skill มันไม่นับนะเว้ยมันแยกตัว
ใช่ใช่ใช่
รู้
เออ ก็ถ้าเกิดมีมันก็ใช้แบบ
unlock มาเลยกูมันเจอเมื่อกี้กูหมั่นไส้เลยส่วนตัว ทำเป็นยืนเก๊กไอสัตว์
โอเค
อยากเล่นคอมตีน
รองเท้าแดงเลย เหี้ยใครเล่นเตี้ยวะ
บูแดง
อีกแล้ว บาบาเพจอีกแล้ว
อ๋อตกใจนึกแมปเอียง
ดู
Now, the fate of the galaxy will be determined. Or not. Does it matter when there's
บนหรือล่างวะ
violence?
แบบหมด
มาทางขวา เฮ้ย
ตามพี่โอ๊ตอะโอ้ เอางี้ก่อนแล้วกันโอ๊ย
โอ้ดอฟอร์ดโอ้ โอ้
ฟอสฟอส
โอ้
Immediate death
กูตาย
light side.
เหี้ย
Good is triumphing over ineptitude.
ลุมลุม
แค่แม่งหนีแม่งหนีแม่งหนีพลังมิตรภาพไปแหละ
A historic game
ไอ้เหี้ยโบบ้าเฟส
by the masters of cruelty.
อะไอ้สัตว์
กันมันดิป้องกัน
มันมีฟรีตัวอ่ะ
เฮลมี มีอยู่ข้างบน เหรอ
โอ้โหมาถึงก็โดนจับก่อนเลย
อ่ะ แตก เออ
Villainy steals the lead.
โดนคอมโบฟอร์ด
ผมบ้า
เดี๋ยวฝั่งเขาโหดว่ะ พลังมิตรภาพพลังมิตรภาพไปไหน
เกิด
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอา
กำลังไปรวม
เดี๋ยวดูดให้เดี๋ยวดูดให้
โอ้ย
ใครโรเลนไม่หยุดเวลาอีกไอ้เหี้ย
หยุดเวลานักเหรอไคโล โหบ้าอีก
ผมว่าบิน
เราต้องไปสู้ในตึกเว้ย
เออ
มาแล้วพี่เตี้ยมาแล้ว
ตายแล้วพี่เตี้ย
The less evil team
วางโบ
ไอ้เหี้ยตัวปืนมันหลอยอ่ะ
เอ้ย
ต้องไปเล่นในตึก
โอ้ย
เหี้ยกูโดนลุม
ถอยเข้ามาในตึกดิอย่าไปอยู่ตรงนั้นดิ
ไอ้เด้อ ถอยมาในตึก ตรงนี้เราเสียเปรียบอะ
มาที่เกาะเข้ามาที่เกาะได้เข้ามาที่เกาะใครไม่ไหวเข้ามาที่เกาะ
Come on come on เออ
มาเข้ามา
แล้วไงต่อ <laughs> หมดแล้ว
ไม่
เดี๋ยวขึ้นไปหลอยโบบา
ช่วยยิงให้
Is
อ่าตายแล้ว
เช็ค
triumphing over ineptitude.
อยู่นี่อยู่นี่
โบบ้าโล่งโบบ้าโล่ง
ว่าเอาแต่
นี่
แค่โดนบีบคอไอ้สัตว์
โอ้
คิวเลือดให้
เออ
Evil's domination continues.
เหี้ยมันมีเกาะโอ้ พลังมิตรภาพ
เฮ้ยห่างกันนิดเดียวสองตัว
พลังมิตรภาพเราไม่แข็งแกร่งพอ
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแข่งแข่ง
กูมีเกาะช่วยได้อยู่ กันสู้ในเกาะแม่งเลย
มันรวมกันสี่ตัว
มา
ไอ้เหี้ยมันโอ้
พี่เข้ามาที่เจ็ดเข้ามาที่เจ็ดเข้ามานี่
<laughs> โอ้ยมันนัวเกินอ่ะ มันต้องยิงตัว ยิงบอบบ้า
เหี้ยตัวหลอยเหี้ยเนี่ยหลอยอย่างดีเลย
รอบนี้โมโบบ้าเล่นเป็นนะ โอ้ อย่าไปอยู่ตรงกลางเถอะเรา
อ่ะ
จริงๆเราถอยเราไม่ต้องเข้าไปเราไม่ต้องเข้าไปเราถอย
ถอยถอยถอย
เออ
ถอยเถอะถอยถอยไม่ต้องสู้ ถอย
โอ้โหเยอะ
โอ้ย
ที่หมู่บ้านโคตรแม่นเลย
ออกมา อ่ะ ออกมามาตรงแถวที่เกิดก็
ใต้ตึกใต้ตึก ใต้ตึกดีที่สุดตอนนี้ มีเกาะมีเกาะใครอยู่นู่นนะคนเดียวอะ
ไม่ทันครับเยอะไป
มันรู้เห็นนะมันก็ยังรู้
<laughs>
ถอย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 
มันก็โดดขึ้นไปชั้นบนได้ปะ
You'd bring a fresh army.
ไอ้ไคโลเล่นมันอยู่ชั้นบนนะ
ใช่ใช่ ไอ้ดักไวเดอร์มันเดินเข้ามาไหม
หลัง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 
เอ้ยใครโล
อ่ะอ่ะ โอ้
โอ้ย
โอ้โหเหี้ยอะ กูเล่นหาโซโล่ดีกว่า
ไอ้โชกทีเดียวแล้วแบบเดินเข้ามาตีสองตีตาย
ใช่ใช่มันมีเกาะ
โอ้ง
เฮ้ยมันไอ้เหี้ยมันอ้า
The Raging Red is on a Kylo spree.
โอ้โห
คอมโบโคตรดีเฮียทีมมัน
เกมนี้ยอมไปสัตว์
ไปแจกไป
หนีหนี หนีก่อน
A fete worse than disintegration for the heroes.
โอ้โหมันพลังต้านเลย
อ่ะมัน เมา
ไอ้
เฮ้ยมันอาจจะเป็นตัวดีกากก็ได้
แหละ
ฝั่งตัวโกงมันโกงกว่า skill มันโกงกว่าแล้วเว้ยจริงๆอะ ก็อย่างน้อยก็ยังติด
อืม
แต่เกมนี้เราพอยัง
จะนัก เออ
7-1 ครึ่งแล้ว
แก้แค้นตาทันแล้วพอเลย
เปลี่ยน map เปลี่ยน map
เอาเป็นแบบตอนสุดท้ายพอเลย
เปลี่ยนดีก็ กูว่าจะแก้แค้น
เปลี่ยนไงออกอ่ะ
ออกเป็นเกม กูเลยคือได้อยู่ยาวหรือนอนแล้วเนี่ยอยู่ยาวหรือนอน